เอาเส้นนี้ครับ
อุ๊ยตายขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ ลิซ่า
ค่ะ เจอกันอีกจนได้นะคะ
กลับมาจากนิวยอร์กแต่เมื่อไหร่เหรอ
ก็ประมาณเดือนที่แล้วอะค่ะ ไทม์ซื้อสร้อยแบบนี้แสดงว่า move on ได้แล้วใช่ไหมคะ น่าเสียใจจังเลยนะคะ แค่ไม่กี่เดือนก็ลืมลิสาซะละ
ผมควรจะลืมคุณให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ ไปเลยนะลิสา
ไทม์ ไทม์ปล่อย เราตกลงกันแล้วนะไทม์
ผมไม่ได้ตกลงด้วยอะ ทำไมล่ะลิสาไอ้มาร์คมันดีกว่าผมตรงไหนหรอ
ทุกอย่าง
ลิสา ลิสา
เราน่าจะเชื่อคุณปู่ไทม์ตั้งแต่แรกนะ มันคงจะเร็วเกินไป ปล่อยไทม์
มีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI.